ก็ตอนนี้เราก็มีเพจของ ของธารคีรีอยู่เพจแค่เพจเดียวนะคะ คือจะเขียนว่าธารคีรีกระบี่สวนน้ำกำนันค่ะ แต่ก็ตอนนี้ก็จะเห็นได้ว่าจะมีเพจที่มีลักษณะที่ชื่อใกล้เคียงกัน แต่คือเพจจริงๆอ่ะเราเราจะมีเบอร์ติดต่อที่ชัดเจนนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าหรือนักท่องเที่ยวที่สนใจจะมาท่องเที่ยวก็คืออยากให้ติดต่อมาเบอร์ ศูนย์ แปด หก สอง เจ็ด ห้า ห้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ ค่ะ หรือว่าเข้าไปดูในเพจแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมี คิว อาร์ Code ให้สแกน แล้วก็ให้ติดต่อเข้ามาค่ะ ในนั้นก็จะมี แอดมิน
มันมันขึ้นลงขึ้นลงอะไรต้นไม้อะ
เอ่อ ตอบอยู่ค่ะ
บอนี่มา
ถ้าเกิด เพจที่เป็นเพจเหมือนเพจปลอมเพจที่ว่าเลียนแบบพวกนี้คือเราสังเกตง่ายๆตรงไหน
ก็ก็ที่เห็นคร่าวๆนะคะ มันมีบางเพจคือ การลักษณะการเขียนอะคือมัน มันไม่เหมือนกับเราก็คือเหมือนสวนน้ำกันกำนันนะคะคำว่าสวนน้ำก็มีเพจหนึ่งมันเขียนว่าสว แล้วก็กำนัน ก็แต่ก็คือ ให้ลูกค้า สังเกตคือ ถ้าเป็นเพจจริงก็คือเราจะมีเบอร์ติดต่อและก็มีมีเวลาที่ชัดเจนเวลาเวลาเปิดการการทำการที่ชัดเจนนะคะ แล้วก็เราก็จะมีการอัปเดตหน้าเพจเรื่อยๆค่ะ แต่ถ้าเพจเป็นเพจเพจปลอมเนี่ยรู้สึกว่าหน้าปกเพจมันจะ ไม่มีการอัปเดตอะไรเลยค่ะ
ถ้าเกิดลูกค้าจะติดต่อก็คือให้ติดต่อกับเบอร์ของ เบอร์ที่ลงไว้ในเพจโดยตรง
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดสงสัยหรือว่าจะมาจะสอบถามเส้นทางก็ให้สามารถสแกน คิว อาร์ Code หน้าเพจได้เลย